ผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง และประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง ว พี เอ ของนายชาญณรงค์ อมรศิริสิงขร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็น โรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็น จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานขั้นพื้นฐาน ผู้เรียนมีความรู้ คู่คุณธรรม มีทักษะอาชีพ โดยมีครูมืออาชีพ และทุกฝ่ายมีส่วนร่วม โดยใช้นวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษา เอช เอ็น วาย Act Model โรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็น ตั้งอยู่บนพื้นที่สูง มีนักเรียนส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์อาข่า กะเหรี่ยง ลาหู่ คนเมือง และจีน เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน แบ่งการบริหารงานออกเป็น สี่ กลุ่มงานดังนี้ กลุ่มงานบริหารวิชาการ กลุ่มงานบริหารบุคคล กลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ และกลุ่มงานบริหารงานทั่วไป รายงานผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้วางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยเน้นให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้ Active Learning มีการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตามประเมินผล การยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยใช้งานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการดำเนินพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ และโรงเรียนคุณภาพ ได้ดำเนินการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำนวัตกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้กับผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็น โรงเรียนบ้านห้วยกล้า และโรงเรียนบ้านผาแดงหลวง ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการโรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็น ใช้รูปแบบ เอช เอ็น วาย Act Model ทำให้เด็กและผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือ และได้รับการพัฒนาด้านต่างๆ อยู่เสมอ ครูและบุคลากรทางการศึกษา รู้บทบาทหน้าที่ของตนเองที่รับผิดชอบ ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย พัฒนาตนเองอย่างรอบด้าน ได้รับการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้จากเครือข่ายในการจัดกิจกรรม ครูรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล เกิดสัมพันธภาพที่ดี ระหว่างครูและนักเรียน สถานศึกษาได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน เกิดความเชื่อมั่นและไว้วางใจในการส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนในโรงเรียน และสถานศึกษามีความปลอดภัย สถานศึกษาได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขดีเด่นระดับเพชร ระดับจังหวัด ด้านที่ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการวางแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผ่านกลยุทธ์และแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ เพื่อลงสู่มาตรฐานของเด็กและผู้เรียน โดยใช้นวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษา เอช เอ็น วาย Act Model โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า มุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีเพื่อส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาสถานศึกษา ส่งผลให้เด็กและผู้เรียนได้รับการเรียนการสอนที่เน้นการเรียนรู้ Active Learning เกิดทักษะชีวิตและมีพื้นฐานอาชีพที่ดี ด้านที่ สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สถานศึกษามีการบริหารงานเครือข่าย โดยได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายทุกภาคส่วน เข้ามาร่วมพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบทท้องถิ่นของโรงเรียน ได้สร้างเครือข่ายพัฒนาการศึกษากับครู นักเรียนชาวต่างประเทศ จากประเทศออสเตรเลีย ในการระดมทรัพยากรมาออกค่ายพัฒนาโรงเรียนร่วมกับชุมชน ในการก่อสร้างอาคารศูนย์ฝึกทักษะอาชีพ ชุดที่ หนึ่ง เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ถึงวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และชุดที่ สอง วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คิดเป็นงบประมาณ สองแสน บาท ซึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินก่อสร้าง ได้รับความสนับสนุนการปรับปรุงภูมิทัศน์ และบริบท โรงเรียนให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้จากองค์การบริหารส่วนตำบลวาวี รับมอบหญ้าแฝก จากสำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดเชียงราย เพื่อใช้ปลูกป้องกันการพังทลายของดินบริเวณสนามหน้าเสาธง รับมอบชุดโต๊ะเก้าอี้ จากบริษัทวรรณสอนเอ็ดดูเคชั่น จำกัด จำนวน ยี่สิบ ชุด เป็นเงินจำนวน แปดหมื่น บาท มีการประชาสัมพันธ์งานของโรงเรียน ผ่านช่องทางเว็บไซต์ของโรงเรียน เฟซบุ๊ก ไลน์ และสารประชาสัมพันธ์ เข้าร่วมประชุมประจำเดือนของหมู่บ้าน และเข้าร่วมงานต่างๆของหมู่บ้านอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษาได้พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ เพื่อใช้ในการบริหารจัดการศึกษา และสนับสนุนการใช้เทคโนโลยี ในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเอง สู่การพัฒนาเป็นครูมืออาชีพ ปรับสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน เพื่อส่งเสริมให้การเรียนรู้ของเด็กและผู้เรียน พัฒนาคุณภาพสถานศึกษา คุณภาพครู และคุณภาพผู้เรียน ให้ได้ตามมาตรฐานสถานศึกษา เข้าร่วมการอบรมลูกเสือต้านยาเสพติด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง ส่งเสริมข้าราชการครูในโรงเรียน ให้ได้รับการเลื่อนวิทยาฐานะ เป็นครูชำนาญการพิเศษจำนวนหนึ่งคน ครูชำนาญการจำนวนหนึ่งคน ผลที่เกิดขึ้นกับครูและบุคลากรทางการศึกษา นายชาญณรงค์ อมรศิริสิงขร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็น และนายณัฐวัฒน์ร่วมชาติ ครูโรงเรียนบ้านห้วยน้ำเย็น รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระดับจังหวัด นายอนิวัฒน์กองพิน ได้รับรางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กิจกรรมนักเรียน ด้านวิชาการ รางวัลทรงคุณค่า สพท โอเบกอวอร์ด ระดับภาค นางสาวภาวินีชัยวังเย็น ครูผู้รับผิดชอบโครงการพัฒนาคุณภาพการอ่านภาษาไทย โรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ ระดับดีมาก นายอนิวัฒน์กองพิน ได้รับเลื่อนวิทยาฐานะ เป็นครูชำนาญการพิเศษ และนางสาวสิเรียมบุญริน ได้รับเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการ ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา รางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระดับจังหวัด รางวัลยอดเยี่ยมระดับมัธยมศึกษา โครงการสุดยอดโรงเรียนสุขภาพดีปีที่สาม รับเกียรติบัตรพร้อมเงินรางวัล ห้าหมื่น บาท มีผลการดำเนินงานโรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice โครงการพัฒนาคุณภาพการอ่านภาษาไทย โรงเรียนที่ตั้งในพื้นที่ลักษณะพิเศษ ระดับดีมาก การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ นายชาญณรงค์ อมรศิริสิงขร ได้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างให้กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ เป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตอาสา มุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน ปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และมีวินัย รักษาวินัยอยู่เสมอ นำหลักคำสอนทางศาสนา จรรยาบรรณวิชาชีพครู มาใช้ในการดำเนินชีวิต และปฏิบัติหน้าที่ รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ดำรงตนเป็นข้าราชการที่ดี เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากผลการปฏิบัติงานข้างต้น ส่งผลให้นักเรียนและผู้เรียนได้รับการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย ก่อให้เกิดทักษะชีวิต และพัฒนาอาชีพที่ดี ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก ให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลต่อความเชื่อมั่นในคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา เพื่อให้เด็กและผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างหลากหลายและมีคุณภาพ ดังนโยบายของกระทรวงศึกษาที่ว่า เรียนดีมีความสุข